ทุกคนนี่ค่ะดอกแรกของวันนี้ เห็ดผึ้งเลือดค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นัทตี้ก็เข้าป่าหาเห็ดอีกตามเคยค่ะ วันนี้ก็ฝนไม่ตกนะคะ แต่เดิน อุ้ย ทุกคน นัทตี้จอดจักรยานมาก็เจอเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ เห็ดไคเนาะ <laughs> ภาษาไทย นัตตี้เก็บครั้งแรกนะคะ ดูค่ะ ดอก ดอกออก เหลืองๆเขียวๆแบบนี้ค่ะ ขาอวบๆเนาะ นี่ค่ะ โอ้ติด ดูค่ะ แต่ว่าฝนไม่ตกนะคะ แล้งเห็ดก็แห้งตามกันไปค่ะ อันนี้ดูโอ้ แห้งแล้วแต่ก็ยังดีอยู่นะคะนี่ ไปต่อ ดอกนี้ค่ะทุกคน โอ้ ดอกนี้ไม่รอดแล้วค่ะ ดูค่ะ เก็บไว้นี่ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อเลยค่ะ นู่นค่ะ นัตตี้เห็นแล้ว หัวขาวๆเนาะโผล่มา นู่นค่ะ ทุกคน อันนี้เห็ด ไข่โอ้ ดูค่ะ อวบๆค่ะ ดูขา เป็นอันนี้ บานแล้ว เดี๋ยวเราดูเนาะ โอ้ สอบไปนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนนัตตี้พาไปพาไปดูฝั่งนู้นค่ะ โอ้ตรงนี้ที่ รอบที่แล้วที่ให้ทุกคนดูนะคะว่าแห้งไปแล้ว มารอบใหม่เนาะอันนี้ โอ้ดูค่ะ ทุกคน อวบอวบ นี่ขนาดฝนไม่ตกนะคะ ที่เยอรมันเขตที่นัดนัตตี้อยู่นะเขตซักเซนเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเห็ดก็ยัง อุตส่าห์ออกให้เราได้เก็บ นี่ค่ะทุกคน อืม มีแต่ดอกนี้ แมงเฉาะเดี๋ยวไปตัดขาออกกันค่ะ นู่นนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ตรงนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคน เห็ดไข่เนาะโอ้ขาอวบๆนัตตี้เก็บครั้งแรกนะคะ ยังไม่เคยลองกินเห็ดนี้นะคะ มีเพื่อนๆแนะนำมา หลายเมนูเลยค่ะ ดูค่ะโอ้ อวบๆนี่ ไปกันต่อ ทุกคนนู่นนี่ค่ะ เมื่อกี้เดินเลยมา โอ้ นี่ค่ะ น้อง ทุกคนนี่อ่ะ นี่ค่ะ หนึ่งดอก ดู ดูค่ะ อวบๆเห็ดไข่ นี่ค่ะ ทุกคนนัตตี้พามาดูดอกนี้ค่ะ โอ้ ไม่รอดแล้วค่ะ อันนี้แก่แล้วเนาะ เก็บไว้นี่ค่ะ ดูค่ะ คือป่านี้แห้ง รอฝนตกนะคะทุกคน แต่ไม่รู้จะตกกันเมื่อไหร่เนาะ เราได้แต่รอนะคะ จะได้เก็บ มาเก็บเห็ดกัน ทุกคนนัตตี้เห็นอีกดอกนะคะ เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ หรือเห็ดผึ้งเลือด นี่ นี่ค่ะ ได้เห็ดผึ้งเลือดเพิ่มมาอีกหนึ่งดอกค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะ ทุกคนนัทตี้เห็นหญ้าเอ็นยืดนะคะเดี๋ยว เราจะเก็บ ผักหญ้าเอ็นยืดไปแกงใส่เห็ดค่ะวันนี้ ดูค่ะ เดี๋ยวเรา เราเด็ดเอาแต่ใบนะคะ ดูค่ะ ใบหญ้าเอ็นยืดค่ะ ดูค่ะ เนาะเราก็ใส่ไม่เยอะนะคะนี่เก็บ ไปแค่นี้พอได้แกงค่ะ นี่ค่ะขึ้นเต็มเลยค่ะ เนาะ ป่าหลังบ้านค่ะอยากได้อะไรก็เข้าป่าเก็บเอา ได้เลยค่ะ ทุกคนนัตตี้จะอีกหนึ่งดอกค่ะ เห็ดผึ้งเลือดค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเลือดอีกดอกนึง ป่าแห้งมากเลยค่ะแต่ก็ยังมีเห็ดผึ้งเลือดให้เราเก็บอยู่นะคะ นี่ค่ะ ผึ้งเลือด ไปต่อกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็ดผึ้งหวานก็มาค่ะวันนี้ ดูค่ะ โอ้ นัตตี้คิดว่าจะไม่มีแล้วนะคะวันนี้ป่าแห้งมากๆเลยค่ะ โอ้ ทุกคน แต่ว่าแก่แล้วนะคะดู โอ้ ใครชอบกินนะคะก็เอาแต่หมวกก็ได้แต่ว่านัตตี้ปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะดูมีลูกด้วยค่ะ มีลูกเล็กแต่ตัดดูเนาะยังเหลือไหมเนี่ยโอ้โห ลูกเล็กเล็กลูกเล็กๆก็ไม่รอดค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้นะ นี่ค่ะเสียดายมากๆเลยค่ะ ทุกคนนัตตี้เจออีกหนึ่งดอกค่ะ เห็ดผึ้งเลือดค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็ดผึ้งเลือด โอ้ ตะมุตะมิค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่อีกดอกค่ะทุกคน ดูต้น โอ้อันนี้สวย นี่ค่ะ นี่ค่ะนัตตี้ก็ได้เห็ดผึ้งเลือดมาอีกสองดอกนะคะทุกคน ตะมุตะมิเนาะ อุ้ย นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้พอแกงอยู่นะคะวันนี้ทุกคน วันนี้นัทตี้ก็ได้เห็ดพอแกงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัทตี้มาตลอดค่ะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไปค่ะ Ich bedanke mich bei allen für die ABONNIERT. Dankeschön. Thank you so much. ขอบคุณน้องแม่แซมไซคุณะคุณเดย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ